เราทำอะไรที่มันพิเศษมหัศจรรย์มากๆมากมายนะครับ
เพื่อคุณผู้ชมนะครับ
เพื่อคุณผู้ชม สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ คุณนั่นเองนะครับผม
พูดอีกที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 
สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ อย่างคุณนะครับผมเย่
โอเคโอเคโอเคครับ
นะครับผมก็
ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่านนะ สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ <laughs>
<laughs> เวอร์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mungamer ราย
เออ
channel มันสำหรับคน channel มันสำหรับคนมัน อย่างคุณ นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับวัน
ครับ
อนุรักษ์ภาษาแห่งชาตินะครับ
<laughs> เราต้องพูดอย่างถ้อยชัดถ้อยคำ
ถ้อยชัดถ้อยคำ
ช่อยช่อยซับ
ช่อย
ถ้อยคำ
ชับซอยสับเฮียอะไรเนี่ยโอ้กูว่าผ่านไป10 นาทีกว่ามึงจะได้นะคลิปหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mungamer for everything channel มันสังคมมันคุณนะครับผมแล้วผม Kongyay แล้วเราก็อยู่กับคุณบีมซ่าของสามครับหันหน้ามาดิครับ หันหน้าครับ
<laughs> เอ้าทำไมไม่เห็นใครเลยวะฮะ
ไอ้สัตว์อยู่ข้างๆกันเนี่ยอยู่ข้างๆกันไอ้สัตว์
ไหนตากล้องอยู่ไหน อ๋อเหรอ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเอสวัสดี
นะครับผม นะครับผม
กูเดย์
Good day ทำไงวะกดชิปออก Good day
กระชิบ
Good day Good day Good day นะครับผม
กุนไนกุนไนกุนไนไปนอนแล้วไปนอนแล้ว
คุณ bye see you ทุยนะครับผมก็คราวนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft
เย้ในที่สุดก็มาถึง
นะครับผมเหมือนเดิมนะครับแต่เราไม่ได้มาอยู่กับเกมหิว Hunger Game นะครับผมเรามาอยู่กับแมปนั่นเองนะครับและเราก็ไม่สามารถบอกคุณได้ว่ามันเป็นแบบ Adventure หรือแบบ Survival นะครับผมเพราะว่ามัน
ใช่
เราไม่สามารถอธิบายอะไรได้นะครับผมว่า
ใช่ครับผมถ้าใครอยากดู
นะ
trailer ก็ไปดูหาดูกันได้ครับ
หาดูกันได้นะครับผม นะแล้วมันปรับความไกลตรงไหนวะบิน
อ่ะ
Video setting
ของแท้ไม่รู้อ่ะนะ
ขอโทษทีมันมีอะไรให้ปรับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นั่นดิคือแบบ channel เก่าแบบเซิร์ฟเก่าไม่ใช่แบบเวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ยแบบมันก็ปรับอะไรได้นิดเดียวมันไม่ได้เยอะเท่ากับตอนนี้
ใช่ขี้โม้ขี้โม้เข้าไป ขี้โม้ขี้โม้เข้าไป นะครับผมก็ เย่เรามาอยู่กับ Minecraft นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน เพราะว่าโดนเกมอื่นเขาอะไร กลบไปว่า
แทรก ต้องพูดดีๆแบบแทรกแทรก
แหก แทรกเกมอื่นแทรกวัฒนธรรมไปอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
นะครับผมก็ไม่เป็นไรเรากลับมาอีกแล้วนะครับ ก็คราวนี้เรามาอยู่กับ map ที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นโหมดอะไรเหมือนเราพูดซ้ำ <laughs> ไม่สั เหมือนเราพูดซ้ำผมมัวปรับกราฟิกไงโอเคนะ
<laughs> เออ แบบเราก็ไม่รู้ว่าเป็น map อะไรนะครับผมแล้วก็เพราะว่าเนื่องจาก
เอา
map มันมีหลายโหมดมากแล้วก็กล้อง
เราไม่รู้ครับ
ปรับความไกลมันยังไงวะเนี่ย
<laughs> Video setting ไง video setting ไอ้สัส
<laughs> รู้สึกเหมือนโอคูลัสถึง
โอเคนะครับ
เป็น
ก็เรามาอ่านหนังสือที่มันให้มาก่อนเลยดีกว่า มันเป็น recommend guide กับ reading is for chumps guide นะครับผม ก็อย่างแรกเรามาอ่าน recommend guide ก่อนเลย ทุย กูวางขนแกะทำไมเนี่ยนะครับผมขนแกะไม่ได้แถมมาแบบเริ่มต้นนะครับ เอ้าไอ้สัตว์ดาบทองมาจากไหนวะ ไอ้ดาบเพชรมาจากไหนวะ เอ้ยมันต้องมีปัญหาระหว่างถ่ายทำแน่ๆเลย
<laughs> ก็มึงเก็บไว้
ออกไป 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 นะครับผม คนดูจะงงเลยพี่ เดี๋ยว มึงโกงมาได้ไงวะจะบอกว่าเราไม่ได้โกงนะครับผม ไม่ได้โกงจริงๆ เดี๋ยวเราอธิบายทีหลังนะครับผม เราอธิบายได้ อย่าเราอธิบายได้นะ อย่าคิดอะไรไปเองตอนนี้นะผมอ่าน
เดี๋ยวผมก็วางหวยความบาปให้นะไม่เป็นไร
เดี๋ยว comment guide ก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Diversity map ที่เป็นเอกลักษณ์ที่มีแนวหลักเป็นแนว CTM CTM คือ Complete the Monument นะครับผมก็คือ เขาเรียกอะไร สร้าง
สร้างหอคอยให้เสร็จ
ครับสร้างอนุสาวรีย์
ประมาณนั้น อืม
สร้างอนุสาวรีย์ให้เสร็จนะผมเป็นแนว CTM นะผม ก็เหมือนอะไรอ่ะ ก็อย่างที่ CTM ปกติแหละ คุณต้องสร้างอนุสาวรีย์โดยการเก็บบล็อกที่ เขากำหนดไว้ แล้วก็ Diversity เนี่ยบล็อกต่างๆอ่ะเราจะเอาได้โดยการไปผ่านด่านต่างๆ ซึ่ง
โอ้โอ้ คนละเอาคนละเอา
คนละเอาเลยสัสซึ่ง
เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
บล็อกเนี่ยก็จะถูกกระจายไปตามด่านต่างๆ แล้วเราก็ต้องไปเอาตามสายนั้นๆนะครับผม ก็ นี่คือสรุป แล้วก็จะมีมันจะบอกว่ามันจะมีbonus room หนึ่งห้อง ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาบล็อกอันไหนสำหรับคนที่ไม่สามารถผ่านด่านนั้นได้จริงๆ เข้าใจไหมครับ ก็คือมีโอกาสให้มีตัวช่วยให้หนึ่งอันนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราไม่สามารถผ่านด่านนั้นได้จริงๆ เราก็สามารถไปห้องโบนัสเพื่อเอาบล็อกนั้นได้ แต่ว่าครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมครั้งเดียวเท่านั้น นะครับ แล้วก็มีกฎก็คือห้ามเป็นครีเอทีฟนะครับ <coughs> โทษครับผม ก็อันที่สองอย่าทำลายบล็อก อย่าวางบล็อก อย่าวางบล็อกนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับผม
<laughs> คุณนะ
แล้วก็อย่าพิมพ์ command อย่างเช่น TP หรือเปลี่ยน game mode <coughs> โทษครับผม ก็
หรือไม่ก็แบบใส่
single
command block ใส่โค้ดอะไรประมาณนี้ก็อย่านะครับอย่าเลย
นั่นแหละ <coughs> โทษครับผม ก็ถ้าเป็นซิงเกิลเลือก easy นะครับผม แล้วก็แนะนำให้ปรับ brightness full resource pack เป็นธรรมดา ปิดเมฆ แล้วก็ render distance เป็น far นะครับผม <coughs> multiplayer ให้อ่าน readme ก่อน ก็ขี้เกียจอ่านแล้ว บอกว่าให้โชคดีนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าวูสีขาว เอาชิบหายแล้ว วูสีขาว ก็จะได้เมื่อสำเร็จด่านสีขาวนะครับผม
Yeah.
นี่คือ diversity เดี๋ยว เหมือนเดิมเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะครับ หนังสืออันที่2เหมือนเดิมนะ ก็เขาบอกว่า
ครับ อย่าครับเดิม
ทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ย มันจะหนังสือมันจะถูก ไออะไร item inventory จะถูกทำลายไปนะครับผม เพราะฉะนั้น เราเก็บของซะนะครับผม เดี๋ยวผมมีอะไรจะอธิบายนะครับ เราเข้าไปก่อนนะ คือที่จริงเรารู้ระบบการทำงานของเกมแล้ว
โอเคครับ
เราก็เลยทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้
หน่อยๆไม่ได้มาก
นิดๆจริงๆนิดๆจริงๆไอ้ที่คุณเห็นด้านหลังครับ มันไม่มีใน map หรอก โอเคนะครับผมเราจะไปที่ด่าน
อืม
introduction ก่อน ผมขอวางวูสีขาวไว้ เฮ้ย หรือว่าอธิบายคนดูตอนนี้เลย
เย่
อธิบายไหม
อ่ะจัดไปครับจัดไป
อธิบาย ซึ่งเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณเข้าไม่ได้นี่ว่าไอ้สัส
<laughs> เข้ามานี่ครับออกมาออกมา
ต้อง ไม่คือคนดูยังไม่รู้
คุยกันข้างนอก
เราต้องเสร็จด่าน intro ก่อน แล้วคนดูถึงจะรู้อ่ะ intro นี่มันทำอะไรมั้งนะ ก็แค่ให้บล็อกไม่ใช่เหรอ
intro ใช่ใช่ใช่สอนนิดเดียว
อ๋อ ผมเหยียบเลยกัน
ไปครับ
เนี่ยครับมันจะให้บล็อกนะครับ บล็อกสีขาวมานะครับ ยังไม่ต้องไปสนบล็อกนั้นนะ ผมไม่เกี่ยวนะครับ บล็อก เอ้า
<laughs> มันขโมยกันได้
คือ ถ้ามี multi นะครับ อีกคนนึงไปกดก็จะได้นั่นมาแทนนะครับ ถ้าเราใส่บล็อกสีขาวเข้าไปใน chest คุณใส่เลยครับ
Yeah.
ใส่บล็อกสีขาวไปใน chest มันจะทำการตรวจจับนะครับ ให้เรายืนห่างๆนะครับ ที่จริงไม่ต้องยืนห่างยี่อะไรก็ได้เนี่ยเข้าไปในเนี่ยนะครับ เนี่ยมาจ้าแต่ว่าป่ะฮะ โอเค ด่าเสร็จถึงขึ้นมานะครับ นี่บล็อกสีขาวก็จะขึ้นมานะครับ ใน monument ไอ้พวกนี้ ไอ้นี่คือ monument นะครับ ก็คืออนุสาวรีย์ของเรานั่นแหละนะครับ แล้วมันก็จะเขียนตรงมุมล่างซ้ายนะครับว่า โอเค คุณรู้แล้วล่ะว่าวิธีการสร้างอนุสาวรีย์เป็นยังไงนะครับผม คุณก็สามารถเข้าไปส่องในทั้ง 10 ห้องได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปส่องนะครับ นี่คือห้อง 10 ห้องนะครับ ประกอบไปด้วยห้อง Puzzle ห้อง Dropper ห้อง Escape ห้อง Trivia ห้อง Adventure ห้อง Boss Battle ห้อง Survival ห้อง Liberation ห้อง Parkour ห้อง Arena นะครับผม ซึ่งห้องเหล่านี้ก็จะเป็นห้องที่เราจะต้องไปเอา
วู
บล็อกมาเพื่อเอาวูมาเพื่อมา complete the monument เอามาใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่ง แน่นอนก็คือเราจะเข้าห้องไหนก่อนก็ได้ใช่ไหมเพื่อที่จะเอาบล็อกพอได้ปุ๊บมาใส่ก็จะขึ้นนี้แล้ว
จ้ะ
เราทำอะไรที่มันพิเศษมหัศจรรย์มากๆมากมายนะ
เพื่อคุณผู้ชมนะครับ
เพื่อคุณผู้ชมเลยเดียวนะนั่งทำแม่ง2 ชั่วโมงอะด้วยความโง่เขลาอะถ้ากูเก่งกูทำเสร็จไปแล้วนะครับนี่คือสถาปัตยกรรมที่ผมเรียกว่า
ใช่
อะไรวะ เครื่อง
Choose of Justice
Choose of Justice นะครับหรือแปลไทยว่าเครื่องสุ่มด่าน
<laughs> ทำไมมัน
Choose of Justice
ทำไมชื่อมันง่ายจังเลย Choose of Justice คือเลือกอย่างยุติธรรมอะไรประมาณนี้
<laughs> เครื่องสุ่มด่าน เลือกอย่างยุติธรรมโอเคเครื่องสุ่มด่านอย่างยุติธรรมยุติธรรมจริงๆนะผม
เออ ใช่
มัน
ใช่ครับ
กูยังทำไม่เสร็จเลยไอ้สัส กูลืมใส่ dropper ไอ้เหี้ย
อ๋ออ้าว
โอเคเดี๋ยวอธิบายเสร็จแล้วเราค่อยใส่ที่จริง
ได้
มันจะมี dropper แล้วก็สุ่มบล็อกมาให้ก่อนไม่ใช่วะแล้วเราจะมีบล็อกได้ไงวะ ก็คือถ้าเราไปเหยียบเนี่ยมันจะเช็คว่าเรามีบล็อกไหนอย่างเงี้ยพอบล็อกนั้นปุ๊บมันก็จะแบบส่องแสงออกมาไง
เออ อ่ะ
ซึ่ง วิธีก็คือเราจะให้ไอตัว dropper เนี่ยมันสุ่มบล็อกมาให้เราบล็อกนึง พอมันสุ่มบล็อกมาให้เราบล็อกนั้นปุ๊บเนี่ย แล้ว เราก็มาคือเข้าใจไหมคือเราเหยียบปุ๊บมันจะสุ่มบล็อกมาให้เราครับไล่ตัวเช็คเนี่ยมันก็จะเช็คว่าเรามีบล็อกไหน พอเรามีบล็อกนั้นมันก็จะเด้งออกมาประมาณว่ามันสุ่มอะสุ่มว่าเราจะได้เล่นด่านไหนเนี่ยถ้ามันพิงเราสุ่มได้สีส้มปุ๊บก็จะเป็นด่านอะไรวะ ไม่รู้อ่ะเดินเข้าไปแล้วมันเป็นสีส้ม <laughs> กูเข้าด่านนั้น
อืมก็ใช่ก็ใช่ประมาณนั้นแหละเออ
ประมาณนั้นนะครับซึ่งไอ้สีขาวมันเป็นด่าน introduction ซึ่ง ผมก็เลยรู้เลยว่าด่าน
มีทำไมก็ไม่รู้
แรกที่เราคือมันไม่ต้องเล่นอ่ะมันแถมมาเลย introduction นะครับผมเพราะฉะนั้นผมมีบล็อกสีขาวผมเหยียบเข้าไป
อืม
โอเคนี่อย่างที่คุณเห็นนะครับสีขาวก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมในกรณีที่ ด่านอื่นนะครับเราจะสุ่มด่านอื่นเราก็สมมุติเราไปยืนปุ๊บ dropper ให้บล็อกสีน้ำตาลเรามาโอเคไอตัวเช็คมันเช็คว่าเรามีสีน้ำตาลมันก็เด้งขึ้นสีน้ำตาลติ้งโอเคจากนั้นเราก็รู้ว่าเราจะเล่นด่านสีน้ำตาลต่อไปนะครับผม
แล้วสีขาวมันหายไปไหน
แล้วสีขาวก็หายไปแล้วครับผม เอ้า
<laughs> มันไม่ได้ค้างใช่ไหม
ไม่ได้ค้างไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จะได้รู้ว่าด่านไหนไง
อ่าอ่าได้จ้ะได้จ้ะ
โอเคนั่นแหละครับหรือจะให้ค้างก็ได้แล้วค่อยไปแก้นะครับเดี๋ยวเราขอเวลาไปใส่
อืม
dropper นิดนึง <laughs> รีบ
ครับ
มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะโชว์การทำงานโดยการสุ่มด่านแรกเลยแล้วกันใช่ป่ะเราจะสุ่มด่านแรกนะครับสำหรับด่านแรกของ
เย่ ใช่ใช่ใช่
map เรายังไม่ได้บอกชื่อ map เลย map ชื่อ Diversity นะครับผม
บอกไปแล้วตอนเริ่มต้น
เอาเหรอบอกแล้วเหรอ
อ่า
Diversity นะครับผมเอานะครับสำหรับด่านแรกที่เราจะเล่นกัน
แต่ว่า
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ด่านแรกที่เราจะเล่นกันใน Diversity ได้แก่ด่านสีม่วงนั่นเองนะครับผมโอ้โห นะแล้วด่านสีม่วงไม่ได้อะไรวะ
แค่มันวางไว้อะ
โอ้
วางไว้ตรงเนี้ยวางไว้ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงนี้ก็ได้
สีม่วง ไม่ได้วางมันลบไปเลยครับ
อ๋อโอเคไป let's go
โอเคนะครับแล้วเดี๋ยว โอเคนะครับผม เราจะไปดูกันว่าด่านสีม่วงมันด่านอะไรวะแล้วเราก็จะเล่นด่านนั้นโชว์ผู้ชมเลยนะครับผม
ไป นะเคียบ
คือ นะครับนะครับด่านสีม่วงเป็นด่าน Labyrinthian man
อ๋อโอ้โห